ไม่
ชอบกินแบบไม่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
Teacher นินนะคะ
ครับ
วันนี้พามาดูพ่อครัว
มิมล้อเหล็กครับ
พ่อครัวนะคะ พ่อครัวเชฟกระทะไหม้
ถ้าไม่
เตาไหม้
อืมก็ชอบกินแบบไม่ไหม้
ตาต้าโปโป นี่ก็เจจ๋าพี่เก่งนะคะ
หนาว อันตรายเป็นหวัด
มา
หมูเปียกแม่พานอนสุรินทร์ด้วย
อ่า วันเกิดคุณเอค่ะ
หน้ากรึ๊บไปตรงนี้แหละ นอนสุรินทร์จองโรงแรมไว้ที่สุรินทร์
พี่เจนินกินข้าวยังครับ
กินข้าวไม่ได้ค่ะ เลยเวลาแล้ว
เลยเวลาแล้ว
ไปฮานิมูนเหรอ
ฝั่งนู้นสาวเยอะนะฝั่งนู้นนะเที่ยวด้วยกัน
ไหนฝั่งไหน
ฝั่งนู้นสาวเยอะ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
พี่ทิงกำลังไปขี่เจ็ตสกีอยู่นะคะ เออที่เขื่อนลำแชะที่หนูไปก็เป็นมี
อ๋อ
ให้ไปล่อง มีสไลเดอร์ให้ เล่นด้วย
พี่ว่าอุ้ยพี่
อุ้ย
แต่ว่าแบบนี้มัน
อันนี้พี่ตินนะคะ
สนุกแล้วสนุกเลยสองคน
เอาเอาคนหนึ่งเอียงคนหนึ่งไม่เอียงมันก็ตก
เฮ้ย
แรงแรงแรง แรงนะ โอ้โห ถอยถอยถอย
ลูกสาวนั่งด้วยหน่อยเอาลูกออกนั่งด้วยดิ เอาลูกสาวนั่งด้วยดิ
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถอยมาก่อน
ถอย
ว้า
เบรกเบรก กดทีแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นแหละมามามา กินงานเลยก่อน
วางหลัง
มามามา
เร็ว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  กอดดีๆนะ ให้น้องนั่งกลางน้องนั่งกลางนั่งข้างหลังแล้วเกาะ
โอ้ยลูกสาวนี่ก็ได้
โอ้โห
อาจารย์มาใส่หมูนะปลาเด้อปลาปลา
อืมยี่ห้อ
โอ้ ดูลูก
น้องออมกอดน้องแล้วกอดพ่อ โอ้
โอ้
ทำไมซิ่งอ่ะ
ลุก
ไม่มีชุดเปลี่ยน
เอาพี่ไม่มีชุดเปลี่ยนเหมือนกัน ทำไมเขาผลักลงได้อ๋อ ฮะ
พี่
พี่ไม่มีชุดเปลี่ยนเหมือนกัน
ไม่ใช่ พี่ท็อปบอกว่าเสื้อผ้าเต็มรถเลย
พี่ทอมอย่านั่งเก้าอี้หนูมันจะเปียก
ไม่เป็นไร ไม่มีชุดเปลี่ยน
เปียกไหมเปียกไหมเรา
กางเกงมีขายเสื้อมีขายครับ
เออมีเสื้อผ้าขายเออ
ขาย
อ่า
ไม่มีตังค์ก็เหมือนเดิมซื้อให้ไหมล่ะ
ซื้อให้ก็ได้เอา
เออ
ตังค์ไปเลยจ้าตังค์ซื้อเลย
เนื้อระดับระดับ
สาธุไม่มีตังค์สมปากปนปัด
เอาคอไป
ตับสุกแล้วพี่
เป็นเลขกางเกงก็ได้
ตับกับไส้นี่สุกแล้ว จ้ะ นั่นแหละเอาให้แก
เปียกแล้ว
เปียกแล้ว
โอ้เท่านี้ก็เอานะลูกพี่เนาะ เดี๋ยวขอขอเวลานอกก่อน
นี่เห็นไหมบอกว่าไม่มีตังค์
ใส่กระเป๋าใครของหนู
ของใครน่ะ
เอามาสิสักห้าร้อยอ่ะ
มีเสื้อผ้าอะไรตั้งห้าร้อย
โอ้เปียกไข่หมดเลยอ่ะ
เออ
แต่วันนี้
ต้องขอบคุณเจมนะครับ เดี๋ยวให้ผมกินข้าวก่อนลูกพี่
โอเคจัดไป
เอากินยังไม่อิ่มอีกนะ
อืมยังไม่ได้กินเลย
เอาทำไม แพ้เปียกอ่ะ
เบือ
โอ้ ย
เลย
เนี่ยต้องยืนนะไม่มีใครนั่งได้เลยเนี่ย
อะไร
นี่รอบแรกนี่
ไอ้ตา
รอบแรกใครเปียกวะนี่คนแรกเลยรอบแรก
ตาเปียก
บุ้มเต็มเลย ดีแล้ว
ไปเอารถเขามาได้ไงเนี่ย
ไปขโมยเขามา
นนท์ น้องนนท์เดินไปเอานมในรถให้อาหน่อยนมโอ้ยนมน้องอยู่นี่
เขาขายขายเสื้อผ้าตรงไหน
ตรงนู้น มีขายนนท์มีขาย
โอ้ ทำไมเซ็ตล่ะ
เสื้อผู้ชาย
โอ้
โอ้
เฮ้ยลูกแม่
โอ้ยตายลูกกูมันวะโอ้ย
โอ้ยไม่ไม่พูดผิดตายลูกแม่
โอ้ยตายลูกกูมันวะ โอ้ย
ตาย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 ลูกแม่
ตาต้าไปไหม
ขับเร็วมากเลยอ่ะพี่ตินขับเร็วอ่ะ
ตายตายลูก
หนูไม่ได้เอาชุดมา หนูไม่ได้เอาชุดมา
ชุดเขามีเปลี่ยน ฮะ
เอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละเอาแล้วออกแล้วออกแล้ว
ยอมยัง
ยอมแล้ว
ดินนวลไม่ได้มาด้วยนี่
เออจัดการเลย
แล้วเราจะปลดทรัพย์สินของท่านเหรอ
จับขาก่อน
อย่าเลยอย่าทำ
เอาวางไว้โทรศัพท์
อย่าทำหนู
รู้ว่ามาเล่นน้ำแล้วทำไมไม่เอาชุดมา
หนูไม่ได้จะมาเล่นน้ำหนูมากิน
น่ากินแท้ล่ะ
ว้ายน่ากินทะละ
อะไร
เป่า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 เก่ง
อ๋อ อย่าเอาออกเดี๋ยวเขาผลักหนูลงน้ำ เราต้องใส่ของมีของเยอะๆอืม
เบรก
โอ้โหโอ้โหพี่จะเบรกให้ มาตรงนี้เราจะเบรกให้ แต่จะถอยดูจะถอยดูจะถอย
โอ้ย
เวลาเวลามันมาใกล้ๆอะดึงตรงนี้เลย
เป็นไงบ้างคะ หน้าชาไหมคะ
ไปอย่างเร็วเลย
หน้าชา
กลับมารอบนี้แห้งเลยผม
เป็นไง อย่าสาดมันนี่เด้อมันเปียก
เจ๊จ๋าสั่งอะไรสั่งอะไรเจ๊จ๋า แล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ว่าน่ะ ครับเด็กอุ้มเป็นร่างเยี่ยวเนี่ย
เปลี่ยนคนยากไปไหมเนี่ย
ว่าแต่รุ่น
รับรองยังไงก็เปียก
วิ่งหนีก่อนกลัว
รอหลุดมานี่แล้ว
ไม่ใช่
เจ๊ ลุกขึ้นเจ๊ เฮ้ย เขาไม่อยากหาไหมเฮ้ยลุกขึ้นมา เฮ้ยเขาไม่อยากหาผัวไหมลุกขึ้นมา เฮ้ยขึ้นมาดิ เฮ้ยมันหลุดมาแต่ชนแต่ตายคาที่เลยนะ มาเร็ว
ลมเย็นมากค่ะ ตอนนี้เรานั่งไม่ได้แล้ว เพราะว่าช่างเอี่ยวเอาน้ำมาสาด แล้วพี่ท็อปก็แย่งที่นั่งหนู
เอ้าทำไมเขาลากอันนั้นไปได้อะแพนั้นอ่ะ
จ๋าไอ้เจ๊
แพนั้นแพ
เจ๊แอม
ล่องไง
พี่เอ๋มันแพมีห้องน้ำด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แม่เพราะว่ามีของน้ำ เป็นตาเศร้าอ่ะ
มันยังไงครับ
ใส่ปลา
ลองอธิบายมัน
เดี๋ยวไปเอาปลา อุ้ยใส่รองเท้าก่อน
แรงจนหัวเถิกไปแล้ว
ไอ้เจแอมเจ๊จ้านั่งกินปลา
ไปเอาปลาค่ะ ปลาสุกยังคะ
ล้นมือมาจะอันได้นั่น
มันนี่ขนาดจะพวกคุณอะไร
ปลาค่ะ
ลาตัวละร้อยห้าสิบ ทางเราไปเจอกันห้องห้อง
ดูสิสุกไหม สุกแล้วเนาะ
สุกแล้วมั้ง สุกแล้วสุกแล้วแหละสุกแล้ว
ทำไมจานน้อยจัง
จานตุ้ย
ยกถือไปไม่ได้
ใช่ อ่า
แก้มแก้ม
ไปเยี่ยว
อะไรยับสุดยับสุด
เอา
ให้ผมกินข้าวก่อน
เร็ว
ปลาปลา
ต้นกันแล้วไหม
นี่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 กินข้าวก่อน
ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไป
ใช่แล้วเดี๋ยวไปเนี่ยที่บอก เก็บเนี่ยนี่ถึงมันจะ
บางเนาะ
แห้งเร็ว
ปลา
ต้องใหม่แล้ว
เกง
เกงก็ไม่มีขาสั้นเขามีขาอยู่
โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝาก
เดี๋ยวเกงเกงเกงให้หน่อย
นั่นเขาขายอยู่ตรงนั้นอะตรงนู้น
ตัวมันจะบาท ตัวละห้าร้อย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
โดดจุ่มลงไปบู้เลยเหรอ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ